กลับมาเยือนต่อนะครับกับรถโรงเรียน School Rangers ตอนพิเศษแกะรอยวัยเรียนนะครับที่ปรัชนีของเราทั้งสองคนนะครับจะต้องมาเล่าเรื่องนะครับแล้วก็ฝั่งนักล้วงก็จะต้องทายนะครับว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงล้วนหรือป่วนเล่นนั่นเองนะครับมาต่อกับเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะคุณคำถามครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เรื่องต่อไปนี้นะคะจะเป็นเรื่องของมุกนะคะ นั่นก็คือ กลัวโดนปรับค่าบุฟเฟ่จนเกิดเรื่อง
เอ๊ะมันยังไงล่ะเนี่ยสาวสายกินอย่างมุกเคยมีวีรกรรมอะไรกับร้านบุฟเฟ่ไหนให้เล่าให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
แบบเป็นเรื่องนานแล้วนะคะตอนก่อนเข้าวงการอะไรเงี้ยก็แบบเด็กๆอยู่แล้วก็เหมือนแบบไปกินชาบูกับเพื่อนๆแบบเพื่อนรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ด้วยความแบบเป็นคนแบบสั่งเยอะอยู่แล้ว แล้วก็แบบสุดท้ายแล้วก็กินไม่หมด ก็เราก็เลยแบบว่ากลัวโดนปรับ ก็เลยแบบว่าเอาไปแอบไว้ในแบบน้ำซุปอ่ะ
อยู่ในหม้อ
เอาไปแอบในนั้นแต่ว่ามันไม่ดีนะทุกคน <laughs> คิดว่าแบบจะรอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอออกมาเหมือนแบบว่าเขาเห็นตั้งแต่แรกแล้วอะ ไม่ได้ต้องตรวจด้วยนะแต่คือเขาเห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยสุดท้ายก็เลยโดนปรับแล้วก็ขอโทษไปเป็นเรื่องแบบนานแล้ว
บุฟเฟ่เนี่ยแน่นอนว่าเราเกินกินเกินมันก็ต้องมีค่าปรับมีอะไรไปนะจริงๆก็ควรจะค่อยๆสั่งแล้วกันในการกินบุฟเฟ่นะครับแต่นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่น้องเคยทำมายังไงคุณมีอะไรอยากจะสอบถาม45วินาที เชิญครับ
ตอนนั้นโดนปรับกี่บาทครับ
จำไม่ได้
เป็นกลุ่มใหญ่มากไหม
5 คน
วิธีการปรับของเขาคือยังไง
โอ้โหมันนานมากแล้วว่ะ
เป็นเนื้อสันคอหรือว่าเป็นแบบน่องลายหรือใบพาย
น่าจะเป็นเบคอน
เบคอน
ค่อนไปทางผอมหรือค่อนไปทางอ้วน
เบคอนก็คือเบคอน
ค่อนข้างอ้วน
กล้ากลับไปกินร้านนั้นอีกไหม
ไม่ละ
ร้านนั้นยังอยู่ไหมทุกวันนี้
ยังอยู่ไหมนะ ยังอยู่
ร้านนั้นน้ำ refill ไหม
น้ำดื่ม refill
หมดเวลา
ไม่วิเคราะห์แล้วเราเริ่มวิเคราะห์เราตอบตามสัญชาตญาณเลยเราคิดออกมาไม่วิเคราะห์ทางนั้นอย่าวิเคราะห์นะ เก็บไว้ในใจอย่างเดียวตอบกันออกมาคนละอะไรจะเรื่องจริงหรือไม่จริง
เป็นความจริง
ผมตอบเป็นความจริงไม่วิเคราะห์อย่าวิเคราะห์
ไม่ใช่ ไม่วิเคราะห์คิดเยอะ
เราไม่มีผล
หน่อยลองเกริ่นออกมาพูดแค่ว่าคนทุกคนก็เคยมีเหตุการณ์นี้ทุกคนยังไงก็ต้องมีเคยผ่านมาสักครั้งนึงต้องมีผมว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนได้
เรื่องจริงผมก็ว่า
เรื่องจริง
ผมคิดว่าเรื่องพี่มุกเป็นเรื่องจริงเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าทุกคนเนี่ยก็แบบก็ต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็
นี่ทุกคนทำแบบนี้หมดเลยเหรอ
ก็อาจจะเป็นวิธีการที่แตกต่างกันไป
ผมว่าคิดว่าเป็นเรื่องจริง
ไม่คิดว่าไม่มีบิดเลย
แต่ว่าถ้าเกิดแบบอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะลองเป็นช้อยส์
หรือว่ามันเป็นจริงแต่ไม่ทั้งหมดว่าจริง
คิดอย่างนี้นะ
เอาอีกแล้ว
เอาอย่างนี้อ่ะกูพูดได้
ลองคิดดูนะลองคิดดูนะ
ไม่อาจจะเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ทั้งหมดก็ได้
คำๆอันนี้
อาจจะไปกับพี่เมฆไม่ได้ไปกับพี่เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คิดว่าเป็นเรื่องจริงแต่ลองคิดคำๆเป็นช้อยเพิ่มเติมบางทีอะมุกมันเป็นคนชอบกินแล้วมันกินได้เรื่อย
ๆเขาน่าจะเสียดายใช่ไหม
เสียดายไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้กับมุกแน่นอน
เฮ้ยหรือว่าพลิกวิ่งกว่านั้นก็คือ มุกสั่งเยอะจนเขาร้านไม่มีอะไรให้กินแล้วจนมุกต้องไปปรับพนักงานว่าบุฟเฟ่ทำไมไม่มีให้กินอีก คือไปปรับพนักงานอีกต่อนึงว่าแบบเฮ้ยกูมากินบุฟเฟ่ทำไมมันหมดแล้วไปเอามา
ก็เป็นไปได้
อันนี้ก็ได้นะ
และคำตอบของผมนะครับ
เอาละสิข้อนี้ดูท่าทางเหล่านักล้วงเรื่องของเราค่อนข้างมั่นใจมากเลยนะเนี่ยแล้วก็ตอบมาเรียบร้อยแล้วว่าเรื่องของมุกเป็นเรื่องจริงล้วนเลยครับงานมุกต้องรีบเฉลยแล้วล่ะ
ตอบมาแล้วว่าจริงล้วนนะครับ
เราจะไม่เป็นหมาจนตอกให้เขาเด็ดขาด
สรุปนะฮะเรื่องนี้ของมุกนะครับเป็นเรื่องจริงล้วน หรือ ปวดเล่นครับ
จะร้องไห้แล้ว
อะไรปวดเล่นเหรอ ปวดเล่น
เป็นยังไงล่ะโดนมุกวางกับดักหลอกซะอยู่หมัดเลยจริงๆเลยครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องปวดเล่น จ่อย
จริงปะเนี่ย
ในการวิเคราะห์เยอะเมื่อกี้มีถูกๆบ้างไหม
ไม่มีถูก
คือแล้ว
คือเรื่องนี้แต่งขึ้นมาเลย
ไม่มีเรื่องจริงเลยเหรอ
ไม่มีเลย
ปลอมทั้งหมดไม่เคยไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วเหลือแล้วก็อะไรไม่เคย
ไม่เคย
เดี๋ยวไปถ่ายคิวเปิดใหม่ให้พูดว่าโกหกเก่ง ไปถ่ายคิวเปิดอีกทีนึง ก็แต่มันก็มีตอนหลังอะไรที่เวลาถาม detail เราจะตอบไม่ค่อยได้ก็นึกว่าแบบเขาพยายามจะหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไอ้ที่เขาแบบว่ามีอยู่มั้งแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยนึกว่าแบบ
เขาคือจริงเขาตอบไปเขาไปไม่ถูกจริงๆ
ก็ไม่ถูกจริงแต่ก็นึกว่าแบบคือรู้ว่ามีพิรุธแต่ก็นึกว่าสร้างพิรุธนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้มันเรื่อง เยอะ
สรุปเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องปวดเล่นนะฮะฝ่ายนักล้วงนะฮะยังตอบผิดเหมือนเช่นเคยเลยนะทำให้ฝ่ายนักเล่าเรื่องนะฮะได้เพิ่มไปอีก1คะแนน